มันแล้วนะตอนอามาเดี่ยวไลฟ์สดอะมีน้องเขมอะ <laughs> มีน้องเขมแม่ป่านอยู่ในนั้นน่ะ แต่บังเอิญไม่เอาไม่หรอก <laughs> เราไปซุ่มดูเฉยๆ ที่จริงไม่อยากมาหยิบเป็นประเด็นหรอกนะแต่ถ้าอยากให้มันเป็นประเด็นก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ แม่รันต้องไปเห็นกับหู ต้องไปเห็นกับหูหรือว่าทุกคนเห็นหรือเปล่ามีไหม อ่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ <laughs> ป้าป๋าอยู่ไหมเนี่ย <laughs> แม่รันอยากถามมาทุกคนอยู่ในช่องของน้องมาเดี่ยวไหม น้องมาเดี่ยวตอนที่มี3-4หนุ่มอ่ะที่ฝึกร้องฝึกลำอ่ะฝึกร้องกรอ่ะ นี่กระบี่ก็อยู่นะแอดสงบก็อยู่นะ กระบี่ก็อยู่แอดสงบก็อยู่ ไอจะมาพุทโธพุทโธคนแบบนี้ไม่ต้องพุทโธเลยจ้ะน้อง พุทตีนพุทตีน <laughs> อยู่น้องตัมมี่ตัมมี่อยู่จ้ะ อยู่ค่ะเห็นไหมล่ะอย่างนี้เอามาพูดได้จ้ะเอามาพูดได้พิมพ์ได้นะช่องแม่รันเนี่ย ด่าให้กระจายเลย ไม่ต้องพุทโธพุทโธหรอกจ้ะไอคนประเภทนี้ต้องพุทตีนพุทตีน ถ้าอยู่ใกล้ๆเอาส้นตีนยัดปากมาเลยแหละเอาจริงๆนะ พี่40สังกัด สักเก๊กไหม <laughs> น้องคงประพันธ์ รักคนที่เขารักเราวันนี้จ้ะจัดไปเครื่องร้อนแล้ว อ้าว จริงหรือเปล่าใครอ้อแบบนี้ ไม่พิมพ์ให้เป็นประเด็น แบบนี้ ด่ามันได้เลยนะเนี่ยด่าเลย ขอบคุณกับนกอินทรี อากาศร้อนนะนอกวันนี้ <laughs> มาเดี่ยวไลฟ์สดผมก็ดูผมก็เห็นว่า ผมก็เห็นอาเดียวตอบอยู่ครับ ก็เห็นน้องมาเดี่ยวบอกว่าอะไรรู้ไหม อย่า เศร้าๆอย่าว่าหลาย ซอนุชนี่ไปถามรถตอนที่ออก รถตู้ตอนที่ออกไปถามว่า จะเอาไปจะไปอันนั้นอ่ะไปต่อไปอะไรนั่นน่ะ ซอนุชบอกว่าไม่มีหรอกค่ะใช้เงินสดซื้อ ก็ถึงถามว่าจะซื้อเงินสดหรือจะซื้อเงินผ่อนน่ะมึงไปยุ่งอะไรกับเขา ไปยุ่งอะไรกับเขา เขาจะซื้อเงินสดเขาจะซื้อเงินผ่อนแล้วไปพูดไปพิมพ์ในนั้นน่ะเอาคนดูเป็นพันพันกว่า บอกเฮ้ย โอ้ห้าคันเงินผ่อนทั้งนั้น ดูถูกตัวเองไม่พอแถมไปดู อันนี้ ดูถูกซึ่งหน้าดูหมิ่นซึ่งหน้าเลยนะจะบอกให้ ขอบคุณกันน้องทิพย์ทิพย์ มีเรื่องไม่มีเรื่องลูกสาวว่าว <laughs> ลูกสาววันนี้พี่รัน มีมาจ้างอีกรออีกแล้วปี69น้องสุพจน์ ด่าได้ครับ เออ ด่าได้ครับ เออ อย่างเงี้ย แล้วคนที่เขารักเราค่อยหลับก่อนเมื่อคืน เออ นกอินทรีน้องชายพี่รัน love love จ้ะน้อง น้องรัก เที่ยวเมืองไทยสนุกนะจ๊ะ บินกลับต่างประเทศเมื่อไหร่ล่ะ แวะมาประเทศญี่ปุ่นก่อนเด้ มาหาพี่สาวก่อน น้องราเชนสวัสดีจ้ะ ขอบคุณค่ะน้องมะลิ อาจารย์สุชาติ ขอบคุณมากค่ะพี่รัน บอกมีรายได้กับวงแต่1 ปีสามารถซื้อรถ10 ล้อด้วยเงินสดได้ถึง100 คัน ไหนจะรายได้จาก YouTube และในเครือข่าย อีก เสื้ออีกกลุ่มปิดอีก10 ล้อแค่5 คัน แค่เศษเล็กๆของบอสกับซอครับ ผมว่ามันอิจฉาล้วนก็มันอิจฉาล้วนๆแหละค่ะน้องอนันดาเอ้ย ก็คือมันหูหนวกตาบอดอะ แค่รายได้เครือข่ายของสาวน้อยน่ะ โอเคนะ พี่รันว่า วันหนึ่งจ่ายค่าอาหาร40,000 40,000หรือประมาณ50,000เลี้ยงเด็กๆ ในแต่ละวันเนี่ย ไม่มีใครทำได้ เออ ข้าววันละ5 กระสอบ วันละ3 กระสอบวันละ5 กระสอบเนี่ย ด่ามันอีกครับพี่รันชอบชอบชอบ <laughs> ไอ้พวกโรคจิต <laughs> ถ้าให้แม่รันด่านี่เองชอบจังด่าครับด่าครับ เวลาเจอคดีหนีหายกันหมดเลย บ้านค่อย เออ บ้านค่อยว่า ไอ้พี่รัน น้องสุพจน์ น้องราเชน <laughs> 28.08 2024อะไรวะ220.08 22024อ๋อพศ อ๋อ เดินทางกลับใช่ไหม น้องสุรพงษ์ ก็ถึงบอกนี่ไง ชื่นชมเขาสิ25226เวลาทำอะไรเวลาเขาทำอะไรชื่นชมเขาทำไมไม่ชื่นชมอ่ะสิ่งดีๆที่บอสโจทำอ่ะน้องโจทำอ่ะ ใช่ไหมล่ะชื่นชม เราเอ้ยอย่านะไอ้พวกรักพ่อให้เกียรติลูก รักลูกให้เกียรติพ่อ ไอ้พวกนี้คือพวกสายเสี้ยม เอาจริง ๆ น้องปวรพัฒน์ขอบคุณมากค่ะ น้องมะลิ ค่าอาหาร3 มื้อตกไปตั้ง50,000ใช่น้องสุพจน์ พี่รันก็ไม่รู้ว่ามันมีโครงการแบบนี้ไง แล้วพี่รันได้ถามว่าเด็กๆที่ไปอยู่ในบ้านอยู่ที่โดมสาวน้อยเนี่ยเสียค่าเช่าไหมเสียค่าไฟไหม อันนี้คือเราไม่รู้เราก็ต้องถาม วันนั้นไปอยู่หลังห้างว่าจะถามบอสโจซะหน่อยเอ๊ะมันไม่ใช่เว้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว <laughs> มันไม่ใช่บริษัทเราไม่ได้ไปมีหุ้นส่วนอะไรด้วย เราจะไปถามมันก็น่าเกลียดก็เลยไม่ได้ถาม โอเค สิงห์เหนือออกไปดูมวยลงป้อมชก ธรรมนัสเป็นเดี๋ยวมาฟังใหม่ โอเคจากสิงห์เหนือ ขอบคุณน้องสัญญา น้องธวัชชัย โอ้ยไม่ต้องไปรอคลิปหรอกค่ะ ตอนนี้นู่นน่ะ น่าจะลงคลิป น่าจะลงคลิปก็ต่อเมื่อเดินทางกลับศรีสะเกษคิดว่าอัดรายการทีหนึ่งมันไม่ใช่ง่าย ๆ นะนู่นกว่าจะเสร็จก็หลายนู่นน่ะปาเข้าไปนู่นน่ะ คือ อิจฉาสาวน้อยไง อ้าวลูกสาวเราก็มีนะคนอิจฉาไม่ใช่ไม่มี ขอบคุณค่ะพระอาจารย์น้องมานะ คนอิจฉาลูกสาวเราก็มี เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าพี่รันว่า ถ้าจะตอบโต้ไอ้พวกนี้นะเราต้องมีสติ เราต้องดึงสติเรากลับมาก่อน บางทีไอ้พวกนี้มันมาจุดชนวนพอจุดชนวนแล้วก็มีประเด็นบางทีมันก็ให้ FC ตีกันอ่ะให้ FC ลูกสาวเราสายยืนหนึ่งเนี่ยมาตีกันอ่ะ มาพิมพ์โยงใส่คนนู้นเอาคนนู้นมาโยงใส่ทั้งๆที่บางคนเขาไม่รู้บางทีเขาไปตีไปโจมตีหลังบ้าน หลังบ้านว่าให้ FC แบบนี้FC ว่าให้ทีมหลังบ้านว่าแบบนี้อะไรแบบมันมั่วหมดแต่เพราะฉะนั้นข้อมูลมันต้องชัดเจน แล้วเราต้องมีสติ เพราะไอ้พวกนี้มันไอ้พวกสกัดแข้งสกัดขาไอ้พวกที่จะล้มลูกสาวเราจะล้มสาวน้อย อย่าบอกนะว่าไม่มี มีแน่นอน โอ้โห ประเทศญี่ปุ่นขนาดแค่เปิดร้านมันยังมีเลยมาฟมใช่ไหมมันยังมีเลย ร้านไหนดัง ๆ อ่ะ เอาร้านนี่ที่พี่รันทำอยู่เนี่ย เป็นร้านที่ติดคนแขกเยอะที่สุด วันวันหนึ่งรายได้เข้ามหาศาล แขกเยอะผู้หญิงก็ไม่ได้สวยหรอก เด็ก ๆ ก็ไม่ได้สวยแต่มันสนุก มัน entertain เก่ง มันคุยสนุก แต่ละวัน